สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเจอกันในข้อสอบแพทหนึ่งมีนาคมปี ห้าสาม เรื่องจำนวนเชิงซ้อนนะคะ ข้อที่ สามสิบสี่ ให้ แซด หนึ่ง และ แซด สอง เป็นจำนวนเชิงซ้อนใดๆ และ แซด สอง บาร์แทนสังยุตของ แซด สอง ถ้า ห้า แซด หนึ่ง บวกกับ สอง แซด สอง เท่ากับ ห้า และ แซด สอง บาร์ของเรามีค่าเท่ากับ หนึ่ง บวก สอง ไอ เมื่อ i ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับลบหนึ่ง แล้วค่าของค่าสมบูรณ์ ห้า แซด หนึ่ง inverse จะเท่ากับเท่าใดนะคะ ค่ะ เรื่องนี้อันดับแรกที่เราต้องรู้นะคะก็คือ z inverse เนี่ยจะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วน z หรือมันจะเท่ากับ z bar หารด้วย z คูณอยู่กับ z bar หรือมันก็จะเท่ากับ a ลบ bi ส่วนด้วย a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองนั่นเองค่ะ แนวคิดข้อนี้นะคะ จาก z สองยกกำลังสอง เอ้ย ขอโทษค่ะ จากนะคะ z สอง bar เท่ากับ หนึ่งบวก สอง ไอ ก็จะได้ว่า z สอง ของเรามีค่าเท่ากับ หนึ่งลบ สอง ไอ และจากนะคะ ห้า แซด หนึ่ง บวกกับ สอง แซด สอง เท่ากับ ห้า เราก็จะแทนค่าของ แซด สอง ของเราตรงนี้นะคะ ลงไปในสมการ ก็จะได้เป็น ห้า แซด หนึ่ง บวกกับ สอง คูณอยู่กับ หนึ่งลบ สอง ไอ เท่ากับ ห้า ก็จะเป็น ห้า แซด หนึ่ง บวก สองลบ สี่ ไอ เท่ากับ ห้า เราก็จะได้ว่า ห้า แซด หนึ่ง ของเราเนี่ยนะคะ จะเท่ากับ สาม บวก สี่ ไอ เพราะฉะนั้น แซด หนึ่ง ตัวเดียวของเราก็จะมีค่าเท่ากับเศษสามส่วนห้าบวกกับเศษสี่ส่วนห้า ไอ นั่นเอง ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาหา แซด หนึ่ง inverse ก็จะได้ แซด หนึ่ง inverse ของเราเนี่ยนะคะ เท่ากับ a ลบ bi ของเราในข้อนี้ก็คือเศษสามส่วนห้าลบเศษสี่ส่วนห้า ไอ ส่วนด้วย a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองในข้อนี้ของเราก็คือเศษสามส่วนห้ายกกำลังสองบวกกับเศษสี่ส่วนห้ายกกำลังสองนั่นเองค่ะ ซึ่งเศษสามส่วนห้ายกกำลังสองเราจะมีค่าเท่ากับ เศษเก้าส่วนยี่สิบห้า ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเศษเก้าส่วนยี่สิบห้า บวกกับสี่ส่วนห้ายกกำลังทั้งหมดยกกำลังสองก็จะเป็นเศษสิบหกส่วนยี่สิบห้าพอบวกกันแล้วมันจะเท่ากับยี่สิบห้าส่วนยี่สิบห้าซึ่งมีค่าเท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้นนะคะ แซด หนึ่ง inverse ของเราก็จะมีค่าเท่ากับเศษสามส่วนห้าลบเศษสี่ส่วนห้า i นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่านะคะ จะได้ว่า ค่าสมบูรณ์ของ ห้า แซด หนึ่ง inverse ของเราเนี่ยนะคะ จะมีค่าเท่ากับ ค่าสมบูรณ์ของ ห้า คูณอยู่กับเศษสามส่วนห้าลบเศษสี่ส่วนห้า i ซึ่งมันก็จะเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ สามลบ สี่ i นั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ square root สามยกกำลังสอง บวกกับ ลบสี่ยกกำลังสองนั่นเองค่ะ สามยกกำลังสองก็จะเป็นเก้าบวกกับลบสี่ยกกำลังสองนะคะ ก็จะเป็นสิบหกซึ่งเก้าบวกกับสิบหกได้ยี่สิบห้าถอดค่าออกมาก็จะเป็นห้านั่นเอง ดังนั้นนะคะ ค่าสมบูรณ์ของห้าคูณกับ แซด หนึ่ง inverse เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ ห้าหรืออีกวิธีนะคะ จากที่เรารู้อยู่แล้วว่า แซด หนึ่ง ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับสามส่วนห้าบวกกับสี่ส่วนห้า i ถูกไหมคะ และ แซด หนึ่ง bar ของเราเนี่ยนะคะ ตรงนี้มันคือเศษหนึ่งส่วน z เพราะฉะนั้น จากตรงนี้เลยนะคะ จะเขียนเป็นอีกวิธี เราก็จะได้ว่าค่าสมบูรณ์ของ ห้า แซด หนึ่ง inverse เนี่ยนะคะ จะมีค่าเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ ห้า คูณอยู่กับ ค่าสมบูรณ์ของ แซด หนึ่ง inverse ซึ่ง แซด หนึ่ง inverse ตรงนี้ของเรามันคือ เศษหนึ่งส่วน z นั่นเองก็จะเป็น ห้า หารด้วย ค่าสมบูรณ์ของ แซด หนึ่ง ซึ่ง แซด หนึ่ง ของเราก็คือเศษสามส่วนห้าบวกกับเศษสี่ส่วนห้า i ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นใส่ค่าสมบูรณ์ไปก็จะเป็น เศษห้าส่วนด้วย เศษสามส่วนห้ายกกำลังสองบวก เศษสี่ส่วนห้ายกกำลังสองนั่นเองค่ะ เป็น square root ค่ะ ซึ่งภายในค่ารากนะคะ square root ของเราเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะเท่ากันนะคะ นั่นก็คือห้านั่นเองค่ะทำได้สองแบบ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ